สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ วันนี้เราก็จะมากับคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า คนที่เขาอาฆาตคุณเนี่ยนะคะ ชีวิตของเขาจะได้รับความตกต่ำอย่างไร สมบัติพลังงานของคุณนึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักและไม่รู้จักก็ได้ พลังงานของเขาเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์เนาะเรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขาคนนั้นที่เขาอาฆาตพยาบาทคุณนะคะ เราต้องมาดูสาเหตุด้วยนะคะ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกร เนปจูนนะคะชาวธาตุดิน คนที่เกิดในวันพฤหัส Saturn นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะ วันที่เกิดของคุณหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลข1เลข4เลข8เลข16เลข19 21 25แล้วก็26นะคะลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรตัวเลขไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไรเรามาดูเนื้อหาเนื้อเรื่องกันดีกว่านะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันเนาะ เรามาดูซิว่าคนที่เขาอาฆาตคุณเนี่ยนะคะเขาทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ มาอาฆาตเราทำไมเนาะ เราไม่เคยทำอะไรให้เขานะคะ แต่พลังงานของเขา นะทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เป็นพลังงานรวมนะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะเขาอาจจะอาฆาตเราตามจองล้างจองผลาญเราด้วยพฤติกรรมนะคะหลายๆรูปแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ พลังงานของคนที่อาฆาตคุณนะคะ ทำอะไรไว้กับคุณบ้าง8เหรียญ in reverse นะคะ พลังงานของเขา8เหรียญ in reverse แสดงว่าคนคนนี้น่าที่จะขัดขวางการทำงานของคุณ ขัดขวางการหารายได้ของคุณนะคะอาจจะทำให้คุณตกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะทำให้คุณไม่มีความสุขในการทำงานไม่มีความสุขในการหาเงินนะคะคนคนนี้ เขาล้ำเส้นนะชีวิตของคุณ นะคะเป็นการที่แสดงออกทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่สบายใจเครียดวิตกกังวลใจนะคะในอาชีพการทำงานของคุณ ขัดขวางการสร้างรายได้การหาเงินของคุณทำให้คุณไม่มีความสุข ขัดขวางในเรื่องของ การใช้ชีวิตประจำวันของคุณนะคะอาจจะก่อกวนนะคะยียวนกวนประสาทหรือว่าบางคนท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าแซะหรือว่าระรานคุณนะคะเหมือนแม่หมอโดนนั่นแหละแล้วก็บางคนท่านถ้าทำงานที่เดียวกันคนคนนี้น่าที่จะมีความที่เหมือน อยากจะทำให้คุณตกงานเปลี่ยนงานออกจากงานมีความหมั่นไส้เห็นหน้าคุณไม่ได้ นะบีบบังคับให้คุณแบบเบื่องานเปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน นะคะเขาไม่อยากเห็นหน้าคุณเขาหมั่นไส้คุณนะคะหมั่นไส้ใน รูปร่างหน้าตาของคุณด้วยนะคุณอาจจะหน้าตาดูดีกว่าเขาหมั่นไส้ใน ความร่ำรวยความสำเร็จของคุณบางคนบางท่านก็มีชื่อเสียงนะคะคือเขาทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอะนะขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่อยากเห็นหน้าคุณนะไปให้ไกลนะไปจากชีวิตของฉันฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกต่อไปแล้วอารมณ์นี้นะหายใจไม่ทั่วท้อง นะก็ไม่รู้ว่าคุณแบบไปทำให้เขาจงเกลียดจงชังได้ไงเพราะว่าเขารู้สึกว่าคือเห็นหน้าคุณเขาก็หายใจไม่ออกแล้วนะเห็นหน้าคุณเขาก็ถ่ายไม่ออกนะคะกินข้าวไม่ลงแล้วอะไรเงี้ยนะหน้าดำคล้ำเครียดนะเป็น The Devil เนี่ยคือแบบเก็บอาการมากๆเลยอยากจะแสดงธาตุแท้ออกมานะคะกลั่นแกล้งคุณนะใส่ร้ายป้ายสีคุณแต่ทำคนเดียวไม่ได้มักที่จะหาพรรคพวกนะคะมาช่วยที่จะเหมือนกับว่าช่วยกันรุมทึ้งรุมด่านะคะรุมทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตของการทำงานขัดขวางรายได้ของคุณทุกวิถีทางคุณอาจจะมีรายได้หลายช่องทางคุณอาจจะดูร่ำรวยมีเงินมีทองมากกว่าเขาคุณอาจจะดูมีความสุขมากกว่าเขาคุณไม่ค่อยเครียด นะชีวิตของคุณดูแบบเดอะซันน่ะนะคะแล้วชีวิตของเขาคือตรงข้ามไง ชีวิตของเขาไม่มีความสุขมีปัญหาเรื่องการเงิน นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความสำเร็จ นะคะในสิ่งที่คุณและเขาอาจจะมีความแข่งขันกันในเรื่องของอาชีพการทำงานก็ได้นะคนคนนี้คอยขัดขวางเตะตัดขาคุณตลอดเวลาเลยอะนะคะคุณทำอะไรเด่นดังไม่ได้นะก็จะมีความขัดขวางหรือว่าเวลาที่คุณนะคะทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วแต่ว่านะเขาไม่ค่อยจะเข้าข้างคุณนะคะเขาจะเงียบแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำผิดนะคนคนนี้ จะนะคะพูดให้ร้ายคุณนะคะแล้วก็ว่าบอกว่าคุณทำผิดนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้ คนที่อาฆาตคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาทำปัจจุบันนี้นะคะปัจจุบันนี้ เขาจะทำสิ่งใดนะคะ เขามีความที่แบบวางแผนที่จะทำร้ายนะคะหรือว่ามีแผนการอะไรที่จะแบบ ทำให้ชีวิตของคุณย่ำแย่หรือว่าคุณรู้สึกแย่นะคะคนคนนี้มีแผนการอะไรไหม5 ดาบนะคะก็ยังจ้องที่จะแข่งขันกับคุณอยู่นะคะแล้วก็จ้องที่จะ ทำให้คุณนะคะไม่มีชื่อเสียง นะไม่ได้รับรายได้นะคะงานที่คุณทำเขาจะคอยขัดขวาง นะไม่ให้คุณนะอยู่ได้อะนะประมาณนี้ถ้าแบบว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย จะทำทุกวิถีทางให้คุณออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานจะทำให้คนอื่นเกลียดคุณนะคะในรูปแบบของเขานะเขาจะสร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ การทำงาน นะคะจะชักชวนคนอื่นเพื่อนๆคนอื่นนะคะมาเกลียดคุณนะคะใส่ร้ายป้ายสีคุณว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้นะแล้วก็นะคะ คุณเนี่ย ที่เหมือนกับว่าถ้าหากคุณมีชื่อเสียงนะคะก็จะคอยระรานคุณเนี่ยเหมือนเข้ามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube เพื่อที่จะ สร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของคุณเนี่ยนะคะเป็นฝีมือของเขาเลยนะคนคนนี้นะคะคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่แบบที่อิจฉาริษยารุนแรงมาก นะคะจะทำร้ายทุกคนนะจะทำร้ายทุกคนนะที่ เขาเกลียดเขาไม่ชอบนะคะอิจฉารุนแรงขั้นสุดอะทำทุกวิถีทางด้วยนะทำยังไงก็ได้ให้คุณ ไม่มีรายได้ นะคะทำยังไงก็ได้ให้คุณนะคะไม่มีเงินทำยังไงก็ได้ให้คุณจนนะคะ ขัดแข้งขัดขาคุณทุกวิถีทางเลยอ่ะเขาเครียดมากเลยเขาคิดหาวิธีตลอดเวลาที่จะทำร้ายคุณนะแล้วก็คอยชักชวนคนอื่นนะให้มานินทาให้มาทำให้คุณรู้สึกแย่นะคนคนนี้จะทำทุกวัน นะคะทำแบบ คือแบบว่าทำคนเดียวไม่ได้ไงเดี๋ยว จะโดนจับจ้องนะคะก็เลยชักชวนคนอื่นนะคะให้มานินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะหรือว่าแทงข้างหลังคุณ เรามาดูซิว่าคนคนนี้ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงแบบ จงเกลียดจงชังคุณนะหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันไหม ในอดีตนะคะอดีตมีอะไรที่แบบสร้างเรื่องสร้างราวมีปัญหาอะไรกันไหมอดีตนะคะ สามคทา in reverse The Empress in reverse อดีต เขาน่าที่จะเป็นคนที่แบบ มีจิตใจดีมีเมตตานะคะแต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะได้รับความสำเร็จ นะคะไม่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนที่อมทุกข์ด้วยนะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามักที่จะแสดงออกว่าตัวเองเนี่ยนะมีความสุขนะคะเป็นคนสร้างภาพว่าตัวเองมีความสุขในเรื่องของคู่ครองคนรักนะจริงๆแล้วคือชีวิตครอบครัว สามีอาจจะไม่เป็นล้มไม่เป็นพายก็ได้ถ้าเขามีสามี หรือว่านะครอบครัวของเขาล้มเหลว นะคะชีวิตไม่มีความสุขเลยอะนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีสังคมของเขาไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะคะแต่รู้สึกว่าคนคนนี้น่าที่จะ ด้วยเวรกรรมบางอย่างนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของคู่รักคนรักเขาอาจจะโดนแย่งสามีโดนแย่งคนรักไปนะแล้วก็มีปมด้อย นะเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีภาระนะในการดูแลครอบครัว นะ คือเหมือนกับว่าชีวิตคือค่อนข้างที่จะลำบากอะนะแต่ว่าคือด้วยความที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไร แต่ชอบแข่งขันนะคะแต่ชอบเอาชนะนะแล้วก็ตัวเขาเองอะคือแบบอาจจะมีในเรื่องของ ชีวิต รักที่มันไม่สมหวังเหมือนกันกับคุณนะแต่ว่าคุณอะ มีการปรับเปลี่ยนมีการเรียนรู้ตัวเองนะคะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมันแตกต่างจากเขามากนะคะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะ ขยันด้วยแหละนะคะหรือว่าไม่มีความรู้ด้วยแหละไม่มีความโชคดีเหมือนกันกับคุณด้วยแหละนะคะก็เลยมีการเปรียบเทียบหลายๆอย่างนะคะเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดีนะเขาก็เป็นคนที่แบบดูแลคนในครอบครัวนะเป็นคุณแม่ที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีให้ลูกเขานะอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วนะคะ คนคนนี้นะเขาเป็นอย่างไรกันแน่นะชีวิตของเขาเนี่ย คือนิสัยของเขาพฤติกรรมของเขานะคะจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง โอ้โห นะคะวัดไม่เข้าเลยบุญไม่ทำเลยนะบาตรไม่ตักเลยนะคะแต่เป็นคนแบบ เหมือน สร้างภาพว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นลูกกตัญญูนะคะแล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเอาเงินให้พ่อให้แม่ดูแลพ่อแม่ นะเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมมีสามีก็เหมือนไม่มีชีวิตแบบต้องหาเงินเพียงลำพังนะคะแล้วก็บอกว่าสามีฉันทำงานนะสามีรักครอบครัวนะคะอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็นะคะทำเหมือนชีวิตตัวเองมีความสุขแต่จริงๆแล้วไม่มีความสุขนะคะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเลยนะเป็นคนที่แบบลำบากสุดฤทธิ์นะคะแต่อยากจะทำชีวิตให้สูงส่งนะคะอารมณ์นี้นะคนคนนี้คือแบบว่าโอ้โหนะคะอยู่แล้วเหมือนตายทั้งเป็นอะชีวิตคือแบบย่ำแย่มีสามีก็เหมือนไม่มีนะมีครอบครัวก็แบบโอ้ลำบากการเงินมากๆนะคะขัดสนบุญไม่เคยทำวัดไม่เคยเข้า นะคะไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยอยู่ในศีลในธรรม นะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดีนะคะมีจิตใจที่แบบ นะ Queen of Cups in Reverse อ่ะคือไม่มีความรักความเมตตาปราณีให้กับคนอื่นแล้วจะเอาความโชคดีมาจากไหนคนคนนี้ นะคะจิตใจคับแคบมากแล้วก็นะคะชอบที่จะ พูดว่าตัวเองร่ำรวยนะคะหรือว่ามีความสุขเนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่าไม่ยอมรับว่าชีวิตตัวเองอะนะคะคือย่ำแย่ตกต่ำแล้วก็ยังไม่ยอมอยู่ในศีลในธรรมอีกไม่ปฏิบัตินะอยู่ในศีลในธรรมอีกนะคะก็ยังจะมีหน้ามาแข่งกับคุณอีกเนาะเรามาดูซิว่าชีวิตของคุณนะที่เขารู้สึกอิจฉาเนี่ย ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ชีวิตของคุณได้รับโอกาสดีๆ นะได้รับความสำเร็จ นะคะแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีในเรื่องของครอบครัวที่มีความสุขนะมีปัญหาชีวิตครอบครัวเหมือนกันกับเขาเลยแต่คุณรู้สึกว่านะคะมันไม่เป็นไรหรอกนะคะฉันพยายามเห็นไหมคุณมีความพยายามคุณมีความที่แบบเหมือนขยันน่ะนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวศึกษาหาความรู้แล้วคุณก็ไม่ยอมที่จะ เหมือนเล่าเรื่องราวนะคะความทุกข์ความไม่สบายใจให้คนอื่นฟังอ่ะคือฉันต้องมาพัฒนาที่ตัวฉันเองนะฉันจะไปบอกคนอื่นให้คนอื่นมาสงสารฉันทำไมล่ะ นะฉันเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวฉันเองสิพัฒนาที่ตัวฉันสิ การประสบความสำเร็จของฉันเนี่ยคือเกิดมาจากตัวฉันเองสินะไม่ต้องไปสนใจใครโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ความร่ำรวยให้กับตัวเองแต่เขาอะแตกต่างจากคุณมากเลยเขามองว่าคุณแบบ คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอะแต่คุณเป็นคนที่เหมือนขยันไง ขยันศึกษาหาความรู้แม้คุณจะไม่ได้จบสูงอะไรมากนัก นะแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีความพยายามอะคือไม่ยอมให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะมาทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำอะนะแม้คุณจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินอะไรมากมายแต่คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาแบ่งปันให้กับคนอื่น นะคะบุญกุศลก็เลยหนุนนำชีวิตของคุณให้มีความสุขแล้วก็มีโชคลาภมีเพื่อนดีๆมีความสำเร็จในชีวิตนะคะในสิ่งที่คุณพยายามทำเนาะคุณไม่ยอมให้โชคชะตากำหนดชีวิตของคุณนะคะแต่คุณพยายามกำหนดโชคชะตาของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะแตกต่างจากเขามากๆคนคนนี้อาฆาตคุณชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะชีวิตของเขาจะตกต่ำอย่างไร มาดูซิว่านะคะเราต้องแบบ ทำให้ไพ่นะคะเป็นพลังงานของเขาก่อน ชีวิตของคนที่อาฆาตคุณน่ะนะคะเขาจะได้รับ ผลกรรมและชีวิตของเขาจะตกต่ำอย่างไร มาดูซิ อาฆาตเราใช่ไหม เราไม่ได้ถือโทษโกรธเธอนะคะคนที่มาเจอกองไพ่กองนี้อย่าไปอาฆาตนะคะหรือว่าโกรธเกลียดชิงชังเขาเพราะเขาเป็นคนที่มีปมด้อยอยู่แล้ว สิ่งที่เขาทำนะคะปัญหาที่เขาเจอเขาจะไม่สามารถคลี่คลายหรือว่าแก้ปัญหาได้เขาจะหมดความอดทนนะคะเขาจะหมดความพยายามเขาจะมืดแปดด้านนะคะแม้เขาจะพยายามที่จะเหมือนกับว่าซิกแซกอะนะคะพยายามที่จะหลบหลีกพยายามที่จะหนีหนี้หรือว่าพยายามที่จะ แก้ไขด้วยวิธีการที่แบบไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงเนี่ยนะความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงของเขายิ่งทำให้ชีวิตของเขา พังทลาย ล้มระเนระนาดนะคะ การเงินนะคะย่ำแย่ เขาพยายามที่จะประคับประคองความรักนะ ชีวิตครอบครัวของเขาให้มีความสุข แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยเปล่านะคะ เขา ถูกกฎหมาย หรือว่าถูกบุคคลรอบข้าง นะรุมถึงรุมต่อว่าเขารุมเกลียดจงชังเขา แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะมีหน้า นะคะ ออกมาเหมือนกับว่าให้คนอื่นได้เห็นนะประมาณที่แบบต้องหลบหน้าต้องเอาปี๊บคลุมหัวเลย เอาปี๊บคลุมหัวเดินเลยคนคนนี้ ไม่รู้ว่าเขาน่าที่จะมีปัญหาในเรื่องของสภาวะหนี้สินนะปัญหาครอบครัว ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหามืดแปดด้าน กับภรรยาสามีคนในครอบครัวของเขาอ่ะ คือชีวิตตกต่ำอ่ะนะคะ ครอบครัวนะคะ พังทลาย การเงินแย่เนาะโดนสภาวะหนี้สินรุมเร้า นะคะ แล้วก็โดนกฎหมาย มีการที่แบบเหมือนมีหมายศาลมายึดบ้านยึดทรัพย์สินอะไรเงี้ยนะชีวิตตกต่ำย่ำแย่มากในเรื่องของการเงินแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ ชีวิตของเขา นะคะ จะตกต่ำอย่างไรอีกนะคะ อนาคตโอ้โห10ถ้วย in reverse ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่มีอนาคต อนาคตดับวูบทำอะไรก็ไม่มีความเจริญนะคะ จะขอร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คือไม่ยอมปล่อยเขา เพราะว่า The Judgment in Reverse เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมปลดปล่อยเขา ให้เขานะหลุดพ้นนะคะ คือเขาต้องพยายามที่จะเหมือนกับว่า ปล่อยวาง แล้วเขาก็ต้องนะคะ เรียกว่า สำนึกผิดนะคะ เขาต้องสำนึกผิดสำนึกบาป ในสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือว่าบาปที่เขาเคยทำในอดีตนะคะ คือเขาอะระรานคนอื่นนะคะ อาฆาตคนอื่น จงเกลียดจงชังคนอื่น ไม่มีจิตคิดเมตตาคนอื่นนะ ขัดขวางการทำงานของคนอื่น ขัดขวางความเจริญของคุณ ด้วยก็ได้คนคนนี้โดนตัดสินแล้วนะคะ โดนพิพากษาแล้ว หรือว่าคนคนนี้มักที่จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น โดยใช้ในเรื่องของอีโก้ของตัวเอง ความคิดของตัวเองนะคะ กล่าวว่าร้ายคนอื่น นะคะ ชีวิตเขาก็เลยโดนเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ตามล่าแล้วก็ตัดสินเขานะ ให้พบเจอกับวิบากกรรมนะคะ แม้เขาจะได้รับโอกาส นะคะ มีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขา แต่คนที่เข้ามาช่วยเหลือเขากลับเรียกร้องในเรื่องของ ที่ดิน นะคะยึดทรัพย์สินเขา นะคะเขาโดนยึดทรัพย์สินเขาโดนหลอก นะคะว่าคนเหล่านี้จะมาช่วยเหลือเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนหลอกโดนโกงยึดบ้านยึดที่ดินยึดทรัพย์สินของเขาจนเขาไม่เหลืออะไรเลยอะนะคะเขาพยายามเนี่ยเหมือนกับว่าประคับประคองชีวิตของเขาให้มีความสุข นะคะ ก็เขาเจอหนักมากนะคนคนนี้ที่อาฆาตคุณเนี่ยเพราะว่าขัดขวางในเรื่องของการงานของคุณผลประโยชน์การเงินของคุณทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอ่ะแต่เขาอ่ะนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณพังทลายชีวิตของคุณพังทลายสุดท้ายแล้วนะเขามีการไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบนบานศาลกล่าวนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือเขาเพราะเขาไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล สร้างกรรมดีเลย นะคะชีวิตเขาจะเจ็บหนักตกอับนะคะสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเลยอ่ะนะเจ็ดถ้วยอิลิเวิร์ดบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินทองปาฏิหาริย์ก็ช่วยเขาไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเขาไม่ได้ นะคะบุญเก่าไม่มีแล้วจะเอาบุญไหนมา เสริมสร้างนะคะบารมีให้กับตัวเองล่ะนะคะเนี่ยแหละนะคะเป็นเหมือนกับว่าอุทาหรณ์สอนใจเลยนะสำหรับใครที่คิดพยาบาทอาฆาตคนอื่นขัดขวางนะคะวิถีชีวิตของคนอื่นขัดขวางการทำงานความเจริญของคนอื่นชีวิตเขาก็ตกต่ำย่ำแย่นะคะ10 คูณ 10 100 คูณ 100ไปเลยทีเดียวเชียวนะ <laughs> ออกคนละเรื่องนะคะเนาะนะคนนี้คือแบบว่าเจอหนักกว่าคุณอีกเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมปลดปล่อยเขานะภพนี้ชาตินี้นะคะไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรนะจนกว่าเขาจะสำนึกผิดเจ้ากรรมนายเวรอาจจะปลดปล่อยเขาก็ได้นะคะเมื่อฟังคลิปนี้แล้วให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าเราไม่ควรที่จะไปขัดขวางนะคะความเจริญความก้าวหน้าของคนอื่นควรที่จะยินดีควรที่จะปรบมือให้กำลังใจกับคนที่เขาประสบปัญหานะช่วยเหลือเขาเท่าที่จะช่วยได้ให้กำลังใจเขาให้กำลังใจคนที่เขาประสบความทุกข์ความลำบากนะคะเราไปช่วยเหลือเขาเหมือนกับว่าที่ เขานะคะหรือว่าพระ ก็ชอบบอกว่าให้เราไปช่วยนะปลดปล่อยชีวิตสัตว์นะที่กำลังจะตายนี่แหละนะคะเวลาที่เราเจอวิกฤตในชีวิตเราจะมีคนที่จะมาช่วยเหลือเราด้วยใจจริง นะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะจะปลดปล่อยคุณเนี่ยแหละคนคนนี้คือแบบว่าคือไม่เอาอะไรเลยนะคะมีแต่อาฆาตพยาบาทจงเกลียดจงชังขัดขวางชีวิตขัดขวางความเจริญความก้าวหน้าของคนอื่นชีวิตเขาเลยไม่มีความสุข นะคะก็อโหสิกรรมให้กับเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาไปเจอวิบากกรรมของเขาอย่าอาฆาตพยาบาท นะคะคลิปนี้เป็นคลิปไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ